คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนบางคนอายุ เจ็ดสิบ แต่ร่างกายแข็งแรงเหมือนวัย ห้าสิบ หรือทำไมบางคนอายุ แปดสิบ แต่สมองยังคมเหมือนวัย หกสิบ กว่า มีผู้สูงอายุจำนวนมากที่สามารถทำให้ร่างกายและสมองของพวกเขาอ่อนวัยลงอย่างน่าประหลาดใจ ไม่ใช่เรื่องเหลือเชื่อหรือเรื่องโฆษณาชวนเชื่อ แต่เป็นผลการศึกษาวิจัยจากนักวิทยาศาสตร์ด้านชราภาพ ที่ค้นพบว่าผู้สูงอายุสามารถทำให้อายุชีวภาพของตัวเองลดลงได้อย่างมีนัยสำคัญด้วยการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตบางอย่าง ในคลิปนี้เราจะเปิดเผยวิธีการที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าทำให้เซลล์ของคุณอ่อนวัยลงได้จริง ผ่านการปรับเปลี่ยน ห้า ปัจจัยหลักที่จะส่งผลต่อชีวิตของคุณตลอดไป หนึ่ง พลังของการเคลื่อนไหวที่เปลี่ยนแปลงเซลล์ระดับโมเลกุล การเคลื่อนไหวร่างกายไม่เพียงแต่ส่งผลต่อรูปร่างภายนอกเท่านั้น แต่ยังก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอันน่าทึ่งในระดับเซลล์และโมเลกุล ซึ่งสามารถย้อนวัยให้กับผู้สูงอายุได้อย่างแท้จริง งานวิจัยล่าสุดทางชีวโมเลกุลได้เผยให้เห็นว่า การออกกำลังกายแบบผสมผสาน ทั้งแอโรบิกและการเสริมสร้างกล้ามเนื้อนั้น สามารถกระตุ้นกระบวนการทางชีวเคมี ที่ทำให้เซลล์ของผู้สูงวัยมีความเป็นหนุ่มสาวมากขึ้น การออกกำลังกายส่งผลต่อการแสดงออกของยีน ทำให้ยีนที่เกี่ยวข้องกับความชรามีการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไป นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยชั้นนำได้ค้นพบว่า การออกกำลังกายสามารถปรับเปลี่ยนการทำงานของยีนกว่า สี่ร้อย ตำแหน่ง ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการชราภาพ โดยเฉพาะยีนที่ควบคุมการซ่อมแซม ดี เอ็น เอ การต่อต้านอนุมูลอิสระ และการควบคุมการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของความเสื่อมในระดับเซลล์ การออกกำลังกายยังส่งผลให้ไมโตคอนเดรียเพิ่มขึ้น ช่วยให้เรามีพลังงานมากขึ้น ลดการสะสมของอนุมูลอิสระที่เป็นสาเหตุสำคัญของความชรา งานวิจัยในวารสารเซลล์เมตาบอลิสได้แสดงให้เห็นว่า ผู้สูงอายุที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ มีไมโตคอนเดรียที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับคนที่อายุน้อยกว่า ห้าถึงสิบ ปี การออกกำลังกายแบบ เอช ไอ ไอ ที ที่สลับระหว่างการออกแรงสูงสุดกับการพักระยะสั้น ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ในการกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงในระดับเซลล์ จากการศึกษาพบว่าการทำ เอช ไอ ไอ ที ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการแสดงออกของยีนมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ตำแหน่ง เทียบกับการออกกำลังกายแบบแอโรบิกธรรมดาที่ส่งผลต่อยีนเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตำแหน่ง และการเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่ส่งผลต่อยีน เจ็ดสิบสี่ ตำแหน่ง การเคลื่อนไหวร่างกายอย่างสม่ำเสมอ จึงไม่ใช่เพียงการออกกำลังกายธรรมดา แต่เป็นยาอายุวัฒนะที่ทรงพลังที่สุดที่ธรรมชาติมอบให้ ผ่านกลไกการกระตุ้นการทำงานของเซลล์และยีนในระดับที่ลึกที่สุด ไม่เพียงแต่ทำให้รู้สึกอ่อนเยาว์เท่านั้น แต่ยังส่งผลให้มีสุขภาพที่แข็งแรงและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอีกด้วย สอง โภชนาการที่เปลี่ยนรหัสพันธุกรรมและชะลอนาฬิกาชีวิต นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่า รูปแบบการรับประทานอาหารที่มาจากพืชเป็นหลัก เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการบริโภคทั้งหมด จำกัดโปรตีนจากสัตว์ให้เหลือเพียง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ และมีการรับประทานถั่วและธัญพืชไม่ขัดสีเป็นประจำ จะส่งผลโดยตรงต่อโครงสร้างเซลล์ที่เรียกว่าเทโลเมเลส ปลายของโครโมโซมที่ทำหน้าที่เสมือนฝาครอบป้องกันความเสียหายของสารพันธุกรรม เมื่อเราอายุมากขึ้น เทโลเมเลสจะค่อยๆสั้นลงจากการแบ่งเซลล์ซ้ำๆ และนี่คือหนึ่งในกลไกหลักของความชรา จากงานวิจัยได้วัดเทโลเมเลสในผู้สูงอายุที่รับประทานอาหารแบบเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งอุดมไปด้วยน้ำมันมะกอก ปลาผักผลไม้และถั่ว รวมกับการจำกัดแคลอรี่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับผู้สูงอายุที่รับประทานอาหารตามปกติ ผลการศึกษาพบว่าเทโลเมเลสของผู้ที่รับประทานอาหารแบบเมดิเตอร์เรเนียน ยาวกว่าอย่างมีนัยสำคัญ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งความยาวนี้สัมพันธ์กับอายุชีวภาพที่น้อยกว่าอายุจริงเช่นเดียวกัน ความลับสำคัญอีกประการหนึ่งของโภชนาการที่ชะลอความชราคือ การจำกัดช่วงเวลาในการรับประทานอาหาร หรือที่รู้จักกันในชื่อ ไอ เอฟ ซึ่งเป็นการจำกัดช่วงเวลาที่รับประทานอาหารให้อยู่ในช่วง แปดถึงสิบ ชั่วโมงของวัน และงดอาหาร สิบสี่ถึงสิบหก ชั่วโมงที่เหลือ การปฏิบัติเช่นนี้ ส่งผลให้เกิดกระบวนการซึ่งเป็นนกลไกที่ร่างกายใช้ในการกำจัด และรีไซเคิลเซลล์เก่าที่เสื่อมสภาพ จะเห็นได้ว่า โภชนาการไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของแคลอรี่หรือสารอาหารเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องของข้อมูลทางชีวภาพ ที่ส่งผลต่อการแสดงออกของยีนและการทำงานของเซลล์โดยตรง การปรับเปลี่ยนอาหารที่รับประทาน จึงเป็นเสมือนการเขียนโปรแกรมใหม่ให้กับร่างกาย ที่สามารถย้อนกลับนาฬิกาชีวิต และชะลอกระบวนการชราภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นการยืนยันว่า แม้ในวัยที่ร่างกายผ่านกาลเวลามายาวนาน เรายังสามารถเปลี่ยนแปลงและฟื้นฟูความอ่อนเยาว์ได้ผ่านทางโภชนาการที่เหมาะสม สาม การฝึกสมองที่สร้างเซลล์ประสาทใหม่แม้ในวัยชรา เป็นเวลานานที่เราเชื่อกันว่า สมองไม่สามารถสร้างเซลล์ประสาทใหม่ได้เมื่ออายุมากขึ้น แต่การค้นพบทางวิทยาศาสตร์ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ได้พลิกโฉมความเข้าใจของเราอย่างสิ้นเชิง นักประสาทวิทยาได้พิสูจน์แล้วว่า ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า นิวโรจินีซิส หรือการสร้างเซลล์ประสาทใหม่ สามารถเกิดขึ้นได้แม้ในสมองของผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า แปดสิบ ปี ซึ่งถือเป็นการเปิดมิติใหม่ในการเข้าใจศักยภาพของสมองมนุษย์ การศึกษาจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียที่ตีพิมพ์ในวารสาร Neuroscience ได้ติดตามผู้สูงอายุกลุ่มหนึ่งเป็นเวลา สอง ปีพบว่า ผู้ที่ฝึกสมองด้วยการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่ท้าทายอย่างต่อเนื่อง มีการเชื่อมต่อใหม่ของวงจรประสาทเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะในสมองส่วนฮิปโปแคมปัส ซึ่งเป็นศูนย์ควบคุมความจำและการเรียนรู้ การเชื่อมต่อใหม่ของวงจรประสาทนี้มากกว่าผู้ที่ไม่ได้ฝึกสมองถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเทียบเท่ากับการมีโครงสร้างสมองที่อ่อนกว่าอายุจริงเช่นเดียวกัน ทั้งหมดนี้เป็นข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนว่า อายุสมองไม่จำเป็นต้องเท่ากับอายุตามปฏิทินเสมอไป การฝึกสมองอย่างถูกวิธีและสม่ำเสมอ สามารถทำให้สมองของผู้สูงอายุมีโครงสร้างและการทำงาน เทียบเท่ากับคนที่อายุน้อยกว่า สมองยังคงมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาได้ตลอดชีวิต ซึ่งเป็นความหวังอันยิ่งใหญ่สำหรับการมีชีวิตที่มีคุณภาพ และรักษาความสามารถทางปัญญาไว้ได้แม้ในวัยชรา สี่ คุณภาพการนอนที่ซ่อมแซมเซลล์และปรับสมดุลฮอร์โมน การนอนหลับเป็นกระบวนการฟื้นฟูที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อร่างกายมนุษย์ โดยเฉพาะในวัยสูงอายุ นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่า ช่วงเวลาการนอนหลับ คือจังหวะที่ร่างกายดำเนินการซ่อมแซมตัวเองอย่างเข้มข้นที่สุด ความมหัศจรรย์นี้เกิดขึ้นโดยเฉพาะในช่วงการนอนหลับลึก ที่สมองจะสั่งการให้ต่อมใต้สมองหลั่งฮอร์โมนการเจริญเติบโตออกมาในปริมาณสูง ฮอร์โมนนี้มีบทบาทสำคัญในการกระตุ้นกระบวนการซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมสภาพ ฟื้นฟูเนื้อเยื่อที่สึกหรอ บำรุงมวลกล้ามเนื้อ และปรับโครงสร้างผิวหนังให้กลับมามีความยืดหยุ่น งานวิจัยเชิงลึกจากมหาวิทยาลัยชิคาโก ได้ติดตามผู้สูงอายุกลุ่มหนึ่งเป็นระยะเวลา ห้า ปี และพบข้อมูลที่น่าทึ่ง ผู้สูงอายุที่มีรูปแบบการนอนหลับอย่างมีคุณภาพ โดยเฉพาะการได้รับการหลับลึกอย่างเพียงพอประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน มีระดับสารบ่งชี้การอักเสบในกระแสเลือดต่ำกว่าผู้ที่นอนหลับไม่เพียงพอ หรือนอนหลับไม่มีคุณภาพถึงร้อยละห้าสิบ นอกจากนี้ ระดับฮอร์โมนความเครียดที่เรียกว่าคอร์ติซอล ในกลุ่มผู้ที่นอนหลับดีมีค่าต่ำกว่ากลุ่มที่นอนหลับไม่ดีถึงร้อยละสามสิบ ซึ่งทั้งการอักเสบและระดับความเครียดที่สูงเรื้อรัง เป็นปัจจัยสำคัญที่เร่งกระบวนการความชราและเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังต่างๆ ที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้น การนอนหลับยังส่งผลโดยตรงต่อการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน นักวิทยาศาสตร์ยังได้พบว่า ในช่วงการนอนหลับโดยเฉพาะในระยะหลับลึกที่สมองตื่นตัวสูง ร่างกายมีการผลิตและปล่อยไซโตไคน์ ซึ่งเป็นโปรตีนพิเศษที่ช่วยในการต่อสู้กับการติดเชื้อและการอักเสบ การวิเคราะห์เลือดของผู้สูงอายุที่นอนหลับอย่างมีคุณภาพพบว่า มีการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า และมีความสามารถในการจัดการกับเชื้อก่อโรคเทียบเท่ากับคนที่อายุน้อยกว่า ห้าถึงสิบ ปี ห้า การลดความเครียดและการเชื่อมโยงทางสังคม ที่เปลี่ยนแปลงการแสดงออกของยีน ความเครียดเรื้อรัง เป็นตัวเร่งความชราที่รุนแรงที่สุดอย่างหนึ่งในร่างกายมนุษย์ การที่ร่างกายอยู่ในภาวะความเครียดเป็นเวลานาน ส่งผลให้เกิดการอักเสบเรื้อรังในระดับเซลล์และเนื้อเยื่อทั่วร่างกาย กระบวนการอักเสบนี้ไม่เพียงแต่เร่งการเสื่อมของเซลล์ แต่ยังรบกวนการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันและฮอร์โมนอีกด้วย งานวิจัยทางระบบประสาทได้เผยให้เห็นว่า การฝึกจิตด้วยเทคนิคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธิ การฝึกโยคะ หรือการฝึกการหายใจแบบลึก ล้วนส่งผลต่อการทำงานของสมองส่วนอะมิกดาลา ซึ่งเป็นศูนย์ควบคุมความกลัวและความเครียด โดยช่วยลดการตอบสนองต่อความเครียดและเพิ่มการควบคุมอารมณ์ ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้น การศึกษาในระดับโมเลกุลพบว่า การลดความเครียดด้วยวิธีดังกล่าว ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงการแสดงออกของยีนมากกว่า ห้าร้อย ตำแหน่ง โดยเฉพาะยีนที่เกี่ยวข้องกับการต้านอนุมูลอิสระและการต่อต้านการอักเสบ ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการชะลอความชรา การค้นพบที่สำคัญได้เผยให้เห็นว่า การมีความสัมพันธ์ทางสังคมที่มีคุณภาพ ส่งผลโดยตรงต่อการแสดงออกของยีน ที่เกี่ยวข้องกับการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันและกระบวนการอักเสบภายในร่างกาย ผู้สูงอายุที่มีความสัมพันธ์ทางสังคมที่อบอุ่นและแน่นแฟ้น มีการแสดงออกของยีนที่ส่งเสริมการต่อต้านการอักเสบสูงกว่า และมีการแสดงออกของยีนที่กระตุ้นการอักเสบต่ำกว่าผู้ที่มีความสัมพันธ์ทางสังคมน้อยอย่างมีนัยสำคัญ แสดงให้เห็นว่าการเชื่อมโยงทางสังคมไม่เพียงแต่มีผลต่อความสุขทางใจ แต่ยังส่งผลลึกลงไปถึงการทำงานของยีนในระดับโมเลกุลอีกด้วย นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ากลไกเหล่านี้อธิบายได้ว่าทำไมการมีความสัมพันธ์ทางสังคมที่แน่นแฟ้น จึงเป็นปัจจัยสำคัญประการหนึ่งที่พบในพื้นที่บลูโซนทั่วโลก ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีผู้สูงอายุเกิน หนึ่งร้อย ปีในสัดส่วนที่สูงผิดปกติ โดยในพื้นที่เหล่านี้ ผู้สูงอายุยังคงเป็นส่วนสำคัญของครอบครัวและชุมชน ไม่ได้ถูกแยกออกมาอยู่โดดเดี่ยว ความรู้สึกมีคุณค่าและเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนี้ ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางชีวเคมี ที่ช่วยชะลอกระบวนการชราได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะเห็นได้ว่าการที่ผู้สูงอายุจะอ่อนวัยและมีอายุชีวภาพลดลงได้นั้น ไม่ใช่เรื่องของสูตรลับหรือยาวิเศษ แต่เป็นผลมาจากการใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับธรรมชาติของเซลล์และร่างกายอย่างแท้จริง ทั้งการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างถูกวิธี การรับประทานอาหารที่เหมาะสม การฝึกสมอง การนอนหลับอย่างมีคุณภาพ และการจัดการกับความเครียดรวมถึงการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดก็คือ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มีผลในระดับโมเลกุลและยีน ซึ่งหมายความว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงโปรแกรมความชราของตัวเองได้จริงๆ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่เราได้นำเสนอวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสุขสูงวัย เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพและความลับในการมีชีวิตที่ยืนยาวและมีคุณภาพในคลิปถัดไป อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ออกมานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ